รีวิวค่าพลังเปาโล Maldini มาพร้อมกับ skill อย่างฟอลเทสนะท้าตันรวม booster ร้อยหน้าการที่104แต่ว่าเราสามารถนำตัน 105 และทำให้มีค่าพลังแฝงในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ที่ 108 เลยนะจ๊ะ ถ้าใช้ position booster เนี่ยยืนฝั่งขวาได้นะตำแหน่งที่ดีที่สุดตัวแอปบอกว่าคือเซนเตอร์นะค่าพลังเกมรับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะเสียดายนะ aggressive มันอยู่ที่ 89 นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมมันจะกักไว้ทำไมนะเลี้ยงบอลคอมบอลก็ดีนะครับจ่ายบอลก็ดีนะครับลูกอากาศยานเนี่ยก็ได้นะแต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันที่ว่ามันไม่มีอันไหนแตะหลัก 90 เลยนะความเร็วนะ kicking power stamina เนี่ยโอ้โหแตะหลัก 90 หมดนะถือว่าดีมากๆเลยนะฮะร่างเก่าให้ดูนะจะเห็นได้ว่าค่าพลังผมดูคร่าวๆเลยนะภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าดูจากบวกสีเขียวร่างใหม่บวกสีเขียวเยอะกว่านะหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นครึ่งบนหรือครึ่งล่างนะแต่ว่าตูถ้าเกิดจากบวกเนี่ยบวกอยู่ประมาณ1บวก2นะคือบวกมากกว่าร่างเก่าไม่ได้เยอะแต่ว่ามันบวกหลายส่วนไง สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของเปาโล Maldini นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นถ้าอยากจะตัน 105 เนี่ยเราจะต้องไป boost ในส่วนของ dribbling นะก็เสียดายนะครับคือแพ็คนักเตะในเซตเนี่ยผมว่าค่าพลังมันแอบดูกักๆไปนิดนึงเนาะจะทำ105เนี่ยโหก็ยากเย็นเหลือเกินนะครับอ่ะ boost dribbling นะปกติแล้วคือมันน่าจะ booster ปุ๊บแล้วก็105เลยใช่ไหมอันนี้ต้องไป boost โค้ดต่อนะคือเราจะใช้โค้ดพวก2 boost เนี่ยได้นะครับแต่ว่าจะเป็นโค้ด AC เนี่ยไม่ได้นะถ้าเป็นโค้ด boost ของโค้ดอื่นๆอามูลิมทูเคิลฟิกอะไรพวกนี้ก็105เรียบร้อยนะแค่นี้ก็สวยๆเลยนะ105นะส่วนถ้าเกิดใครอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังนะอาจจะไม่ได้ชอบไส้ไหนแบบนี้เราสามารถพอจะลด Dexterity ลงได้1แต้มนะครับก็นี่นะครับแล้วก็ผมจะไปเพิ่มอากาศยานเนาะอย่างที่บอกนะผมรู้สึกว่ามันมีค่าพลังหลายส่วนที่ยังดูแบบกักๆไปนิดนึงนะแล้วมีหลายจุดที่ไม่ชอบนะแต่ว่าใครที่อยากจะเอาเป็นสายเซนเตอร์ 108 ใช่ไหมครับมาเลยตามมานะผมว่ามั่นใจได้เลยว่าหลายๆคนได้เปาโล Maldini ไปนะก็ไม่ค่อยเอาไปเล่นแบ็คหรอกมักจะชอบเอาไปเล่นเซนเตอร์นะไม่รู้ทำไมนะผมจะลดพวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะ Dexterity ผมก็จะออกไป1นะแล้วก็ low body ผมจะออกไป 3 เลยนะครับเอาไปเพิ่มในส่วนของ Defense นะครับ Defense กลายเป็น 13 นะแล้วก็อากาศยานนะครับแบบนี้ให้กลายเป็น 7 ลองดู Defense นะครับโอ้โห แตะหลัก 103 ด้านนะครับอากาศยานนี่ Header Jump กลายเป็น 80 90 กว่าเรียบร้อยนะครับค่าพลังแฝงตำแหน่งเซนเตอร์ใน minimap อยู่ที่ 108 โอ้โหอย่างสุดอย่างตึงนะครับแล้วก็ overall หน้าการอยู่ที่ 103 นะครับสายเซนเตอร์แบบนี้เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับตัวตึงนะสาย destroy อย่างคันนาวาโรนะค่าพลังครึ่งบนเนี่ยโอ้โห Maldini คือแบบกินขาดแบบเยอะมากๆนะบวกเป็น 10 แต้มอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นเกมรับนะภาพรวมแล้วจะเป็นคานาวาโรดีกว่านะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีกว่าแบบเยอะมากนะก็ถือว่าโหเกมรับใกล้เคียงคานาวาโรนะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะ Maldini จะมีพวกความเร็วความอึดที่ดีกว่าแต่ว่าคันนาวาโรเนี่ยจะมีพวก speed ต้น balance และก็อากาศยานที่ดีกว่านะโดยภาพรวมแล้วถ้าเกิดดูจากค่าพลังนะผมชอบของ Maldini มากกว่านะถ้าดูแค่ค่าพลังนะไม่เอาสไตล์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยสำหรับเปาโล Maldini ร่างนี้เนี่ยถามว่าน่าเปิดไหมผมว่าค่าพลังเนี่ยไม่ว่าจะออกมาร่างไหนเวอร์ชันไหนเปาโล Maldini ก็เป็นตัวที่ดีและก็น่าเปิดนะถ้าเกิดอัพสายเซนเตอร์เนี่ยโหก็เป็นเซนเตอร์ตัวหนึ่งที่ดูค่าพลังเนี่ยสวยมากๆนะครับแต่ว่าปัญหาเลยก็คือ ถ้าเกิดยืนเซนเตอร์จะเป็น off style เนาะใครที่เอาไปยืนเซนเตอร์ผมก็แนะนำว่าจะตั้งเป็น defensive เอาไว้ก็โอเคนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยลองเล่นตัว off style อย่างพวกตัวอื่นๆลองดูแล้ว ถ้าเกิดเล่นไม่เข้ามือผมว่า Maldini ตัวนี้ก็อาจจะไม่เข้ามือเหมือนกันนะถ้าเล่นสายเซนเตอร์แล้วเป็น off style เนาะสำหรับใครที่รอไม่ไหวเนี่ยผมว่าก็เปิดแพ็คนี้ไปได้เลย แต่ว่าใครที่รอไหวและอยากจะได้เซนเตอร์แน่นๆดีๆ ผมว่าก็รอร่างที่เป็นเซนเตอร์ธรรมชาติก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะนานนิดนึงเนาะ